สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ FC ทุกคนช่องป้าดา Channel มาแล้วนะคะ วันนี้เราจะทำเปียกปูนทรงเครื่องให้ดูนะคะ เปียกปูนเป็นสูตรของป้าดา เปียกปูนอันนี้ใช้กับบีบดอกกุหลาบได้นะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะหั่นใบเตยนะคะ ก็จะหั่นใบเตยเพื่อนำไปคั้นนะคะ เราก็เริ่มดูวิธีทำกันเลยนะคะ เราหั่นเสร็จแล้วเราก็นำไปคั้นนะคะ ใช้เครื่องปั่นก็ได้ค่ะ เครื่องปั่นคั้นค่ะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นน้ำตาลทรายแดง แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็นี่ก็เป็น แป้งถั่วเขียวนะคะ แป้งถั่วเขียว แป้งข้าวเจ้านะคะ ที่เราใช้ แป้งเท้าค่ะ นี่ก็เป็นน้ำปูนใสนะคะ น้ำปูนใสที่เราเตรียมไว้ ใช้โถคั้นน้ำใบเตยก็เลยมีสีเขียวค่ะ ตอนนี้ก็เป็นการ กวนแล้วนะคะ กวนก็ตามน้ำส่วนผสมทุกอย่างใส่ลงกันรวมกันแล้วเราก็กวนนะคะ ก็กวนให้เข้ากันนะคะ ใส่น้ำใบปูนใสจนหมดนะคะ แล้วเราก็ตามด้วยน้ำใบเตยนะคะ น้ำใบเตยก็จะมีสีเขียวสวยงามค่ะ เมื่อเราผสมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็กรองเตรียมตัวกวนนะคะ กวนด้วยไฟใช้ไฟกลางค่ะ ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ เริ่มแรกเราจะใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ กวนไปเรื่อยๆค่ะ เมื่อกวนได้ที่แล้วก็ให้ใช้ไฟอ่อนนะคะ แล้วก็กวนจนกว่า จะร่อนนะคะ จะร่อนจากกระทะนะคะ วิธีทดสอบ เปียกปูนก็จะเป็นสามเหลี่ยมนะคะ จากไม้พายนะคะ ก็จะเป็นอันว่าใช้ได้ เราก็จะใส่ถุงบีบเตรียมบีบได้เลยนะคะ เราก็ใช้หัวบีบ 1M นะคะ บีบวนๆๆคล้ายดอกกุหลาบนะคะ ก็บีบให้ได้ตามจำนวน ประมาณเกือบๆเต็มถ้วยนะคะ ครึ่งถ้วยฝาๆ เมื่อเราบีบเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็จะ เป็นวงกลม เป็นวงกลม แล้วก็เป็นลอยๆ บางคนก็จะเรียกเปียกปูน เป็นรูปดอกกุหลาบ แต่ป้าดาว่ามันไม่ใช่นะคะ เพราะป้าดาเคยบีบได้เป็นดอกกุหลาบเลย แต่ตอนนี้มือยังไม่แข็งแรงก็เลยยังไม่บีบอะค่ะ เมื่อเราบีบเสร็จแล้วก็นำมาแต่ง องค์ทรงเครื่องให้มันเราก็ใส่ข้าวโพดไปมะพร้าวอ่อนไป เป็นเปียกปูนทรงเครื่องน่ารับประทานนะคะ เมื่อเราใส่มะพร้าวอ่อนใส่ข้าวโพดแล้วเราก็ใส่กะทินะคะ ใส่กะทิแล้วก็โรยงา มันก็จะน่ากินน่ารับประทานมากขึ้นนะคะ สวยงามค่ะ เปียกปูนทรงเครื่องของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ป้าดาก็ฝากช่องป้าดา Channel ไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมีสูตรขนมดีๆอะไรป้าดาทำป้าดาก็เดี๋ยวจะมาลงให้ฟังให้ดูให้ฟังให้ชมให้อีกนะคะ ก็ ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอให้ร่ำให้รวยนะคะ